ขอแสดงความยินดีนะคะ คุณมีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่สดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ คุณถึงได้มาเห็นคลิปนี้ คลิปมือมีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ขอพรหลวงปู่สดให้คุณและครอบครัว จงหมดกรรมหมดเวร หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้ เหลือไว้เป็นอุปกรณ์ในการสร้างบุญสร้างบารมีนะคะ จงรวยเร็ว รวยแรง รวยรวด รวยอัศจรรย์ รวยสะบั้นหันแหลก รวยไม่มีข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไข จงมีสมบัติจักรพรรดิตักใช้เท่าไหร่ไม่รู้จักพร่อง ไว้เป็นอุปกรณ์ในการสร้างบุญสร้างบารมี จงมีสมบัติอจินไตย จงมีสมบัติจักรพรรดิ จงมีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ ขอให้ครอบครัวของคุณจงเป็นครอบครัวนักบุญนักสร้างบารมี เป็นครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญนะคะ โรงทานหลวงปู่สด ขอให้คุณแชร์